วิ พี่ประสิทธิ์ แฟนเขาจะกลับมาไหมคะสามวันนี้นะ ยังไม่มา พูดไปตามหน้าไพ่นะยังไม่มาเนี่ยยังลันลาอยู่ ไพ่ลันลา ไม่โกหกนะแต่ไพ่ดูแค่สามวันเท่านั้นน่ะพี่ประสิทธิ์ยังไม่มานะสามวันนี้นะวินะ นะวินะ กดแชร์ออกไปแซ่คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ หัวจงหัวใจจัดไปเขายังไม่มาก็ว่าไปตามหน้าไพ่อะนะ นะ ถ้าอยากดูเยอะๆก็ไปดูส่วนตัว นะไปที่ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก เลยนะ <laughs> เอาเร็วเข้าเวลาก็มีชื่ออะไรรัฐ ฝรั่ง จะมาร่วมทุน ทำกิจการด้วยจริงไหม ไม่จริงอ่ะเขาหลอกไพ่ตีหัว